ทุกคนรู้ว่าทุกวันนี้โลกของเราขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ หลายสิ่งรอบตัวนี่ล้วนเป็นเทคโนโลยีที่ผสมผสานกับวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น ก็เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องความสะดวกสบายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ความงามอาหาร และที่กำลังได้รับความสนใจมากๆ และถือว่าที่สุดเลยก็คือเทรนด์สุขภาพนะครับ เพราะว่าเรื่องสุขภาพนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวพวกเราเลย กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เองก็คือหัวใจหลักเลยนะครับของการพัฒนายา ปัจจัยสำคัญของมนุษย์โลกทุกคนนะครับ และคนไทยเราเองโชคดีนะครับ เรามีพืชที่มีสรรพคุณทางยา สามารถนำมาพัฒนาเป็นยาสมัยใหม่ได้ แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังมุมมองของผู้ที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ว่าหากทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันได้ ความหวังของการพัฒนาพืชที่เป็นยาของไทยก็จะไม่ไกลเกินไปครับ
ผมนายแพทย์อุดม คชินทรนะครับ ปัจจุบันก็เป็น ที่ปรึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ
ชื่อรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายศิริพันธ์นะครับ จริงแล้วเป็นอายุรแพทย์ที่รักษาเกี่ยวกับโรคปอด ปัจจุบันนี้ก็รับตำแหน่งบริหารเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และก็คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ผมรองศาสตราจารย์เภสัชกรสุรกิจนาทีสุวรรณครับ ปัจจุบันเป็นคณบดีของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์โลกเราก็คงยุ่งน่าดูครับ อย่างที่ทุกคนคงรับรู้ว่าวิทยาศาสตร์มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาในทุกๆเรื่อง ถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์เราคงไม่เจริญมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ตั้งแต่เรื่องอาหารการกินเรื่องของการเป็นอยู่ ชีวิตประจำวันข้าวของเครื่องใช้ พาหนะทั้งหลาย นะครับ รวมทั้งเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นเลย มันถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นอันที่ผมคิดว่าโลกใบนี้จะอยู่ลำบากมาก
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในมุมมองผมเนี่ยวิทยาศาสตร์มันก็เป็นสิ่งซึ่งพยายามจะอธิบายปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ด้วยกลไกต่างๆ ถ้าเราไม่มีวิทยาศาสตร์เนี่ยแน่นอนนะครับ เราก็จะยังคงอธิบายสิ่งต่างๆ ด้วยความเชื่อ แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถจะพัฒนาหรือเข้าใจ แล้วก็หาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆได้
วิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในเรื่องของการเกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของกระบวนการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็สินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันนะครับ ก็คงจะเห็นภาพได้ไม่ยากว่าวิทยาศาสตร์สำคัญมากๆกับเรื่อง ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการดำรงชีวิต
บางคนไม่เข้าใจอย่างเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายนี่นะโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่มันมีผลในชีวิตเรามากๆเรื่องของดิจิทัลเนี่ยผมถามคุณตอนนี้คุณลืมมือถือเนี่ยคุณออกจากบ้านแล้วลืมมือถือเนี่ยคุณอยู่ได้กี่ชั่วโมงใช่ไหมอยู่แทบไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเพราะว่านี่มันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตเทคโนโลยีนี่คือ พื้นฐานก็ต้องมาจากวิทยาศาสตร์นะเพียงแต่เราไปเรียกเป็นเทคโนโลยี แต่จริงๆนี่คือมันใช้หลักการวิทยาศาสตร์ 1,000% เลย
วิทยาศาสตร์ทำให้เราเข้าใจเหตุแห่งปัญหา แล้วเราก็เมื่อเรารู้เหตุแห่งปัญหาเนี่ยเราก็หาวิธีการแก้ไข เหตุนั้นทำให้ปัญหามันบรรเทาลง ก็ชัดเจนว่าสุขภาพของมนุษย์ที่ทำให้ชีวิตเรายืนนานได้ขึ้น แต่ก่อนเราอายุเฉลี่ย 3-40 ปีเอง เพราะเราตายจากสาเหตุต่างๆ พอเราเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ มีการสังเกต หาความสัมพันธ์ หาเหตุปัจจัย มีการทดลอง ก็ทำให้พัฒนาการรักษาและการดูแลสุขภาพเราให้ดีขึ้นได้ ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าเป็นประโยชน์ของวิทยาศาสตร์ มนุษย์สังเกตอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นโรคนี้ไปเก็บใบนี้มากินเนี่ยไข้มันลงอ่ะใช่ไหมครับหรือว่าเฮ้ยถ้าเป็นโรคนี้ไปกินน้ำจากแหล่งนี้นะครับดูเหมือนดี มันก็เป็นความเชื่อว่าอันนี้ก็คืออาจจะเป็นสิ่งซึ่งทำให้เรา อาการดีขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าตำรับการรักษาในสมัยโบราณ ซึ่งเราเห็นมีการใช้กันมา ซึ่งอันนี้มันเกิดจากการที่เรามีการสังเกต นี้พอเรามีการสังเกตนานๆขึ้นก็ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้าไปก็พยายามจะไปหาว่ามันมีความสัมพันธ์อะไรกับสิ่งที่เราคิดว่ามันช่วยในการรักษาโรคได้
การพัฒนายาสักตัวหนึ่งเนี่ยกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับล้วนแล้วแต่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น ตั้งแต่เรื่องของการคิดค้น สังเคราะห์ ควบคุมการผลิตพิสูจน์ฤทธิ์ว่ามีฤทธิ์จริง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการพิสูจน์ในส่วนของเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยครับสำคัญกับเรื่องของการพัฒนายาเนี่ยตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงกระบวนการสุดท้ายเลยทีเดียว
เพราะนั้นผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นด้วย แนวคิดที่ว่า มันมีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ อย่างบอกตอนนี้เป็นโควิด -19 เนี่ย ใช่ไหมเราบอกใช้ต้องฟ้าใช้ฟ้าทลายโจรนะเป็นต้น แต่แค่นั้นมันไม่พอไงพอมีภูมิปัญญาเนี่ย ผมเองคิดว่า มันก็ต้องการที่จะพัฒนา นะครับ ให้มัน เห็นผล ว่ามันได้ผลจริงๆ มันไม่มีผลเสีย ซึ่งกระบวนการนี้ก็เป็นกระบวนการต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่เราเรียกว่างานวิจัยเนี่ยมาเป็นตัวที่จะมาจับตรงนี้
สมัยก่อนน่ะโรคมาลาเรียมันก็มีการใช้เปลือกไม้บางอย่าง ก็คิดว่าไอ้เปลือกไม้อันเนี้ยมันสามารถจะรักษาอาการไข้ได้จนกระทั่งหลักการทางวิทยาศาสตร์นำเปลือกไม้อันนี้มาสกัด จนได้สารที่เราเรียกว่าควินิน ก็คือยารักษาโรคมาลาเรียเป็นเหตุผลที่ว่าพอเรามีการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนจากสิ่งที่เราเคยสังเกตเจอออกมาเป็นสิ่งซึ่งมันมีความชัดเจนและได้ผลซึ่งมันดีขึ้น
การที่ประเทศไทยของเราค้นพบว่าฟ้าทะลายโจรนะครับ สามารถที่จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการที่จะช่วยบรรเทาช่วยรักษาการติดเชื้อโควิดได้ ก่อนหน้าที่จะมีการคิดค้นยาเฉพาะเจาะจง ซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะเอาฟ้าทะลายโจรเนี่ย มาใช้ในการ รักษา ในช่วงเวลาที่เรายังไม่มียาหรือการเข้าถึงยาของเราในภาพรวมเนี่ยยังไม่เพียงพอ
ยาแพทย์แผนไทยเนี่ยมันถูกใช้โดยชาวบ้านต้องพูดงั้น แพทย์ไม่สั่งใช้ ซึ่งผมก็เป็นหลักการที่ไม่ถูกหมอหรือแพทย์เนี่ยเป็นคนรักษาเขาต้องเป็นคนสั่งแต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีหลักฐานมันถ้าตอนนี้ถ้าสามารถทำให้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้เนี่ยมันมีผลจริงผลเสียน้อยมากไม่เกิดอันตรายเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะว่า เราอยากจะพัฒนาให้ถึงตรงนั้น
ก็คงจะต้อง พยายามจะทำให้กระบวนการทุกกระบวนการสมบูรณ์และได้มาตรฐานทุกขั้นตอน ซึ่งจุดนี้ครับยังเป็นจุดอ่อนของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัดสารสำคัญ จากพืชสมุนไพรเหล่านั้น กระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีการควบคุมคุณภาพ แล้วก็การควบคุมคุณภาพที่ว่าเนี่ยจะต้องตรงตามมาตรฐานระดับโลก
สิ่งที่สำคัญมากคือเราอาจจะมี พืชหรือสมุนไพรซึ่งเรารู้คร่าวๆว่ามันได้ประโยชน์อย่างนี้เหมือนเช่นขมิ้นชันอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามีผลมีประโยชน์ดีเลยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ผิวหนังสิ่งที่ต้องการรู้มากกว่านั้นคืออะไรในขมิ้นชันอะไรที่อยู่ในพืชตรงนั้นซึ่งมันมีผลจริงๆเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดซึ่งอันเนี้ยถ้าเรารู้ตรงนี้ได้เนี่ยเราจะสามารถอันนี้มาสกัดทำให้เกิดมันบริสุทธิ์ควบคุมคล้ายๆปริมาณได้ลดสารปลอมปนหรือปนเปื้อนได้และสามารถจะเนี้ยเป็นพัฒนายาซึ่งมีมาตรฐานระดับโลกได้ไม่ได้บอกว่ายาสมุนไพรไม่ได้ประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
นั้นข้อเสียของยาพื้นบ้านหรือยาไทยเนี่ย ก็คือว่า เราเนี่ยไม่เคยมีการพิสูจน์ทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จริงๆอย่างแพทย์เราต้องยอมรับแพทย์เราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเรียนแต่แพทย์เป็นแผนปัจจุบันหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้แพทย์ปัจจุบันเนี่ยก็เลยกังวล ทั้งที่ก็รู้นะอย่างผมเองเด็กๆเราเคยใช้ยาไทยพ่อแม่กินยาไทยเต็มไปหมดอะ ใช่ไหมแต่พอเรามาเป็นหมอเองเนี่ยการที่เราดูแลคนไข้เนี่ยเราต้องคิดว่าเฮ้ยต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้คนไข้ ให้ไม่อันตรายคนไข้มันเราถูกเรียนมาแบบสมัยใหม่เนี่ยคือว่ามันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์
ผมคิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นหัวใจสำคัญของหลายๆเรื่องนอกจากเรื่องยาแต่ว่าเรื่องยามีความสำคัญครับว่าถ้าเราต้องการจะผลิตยาให้ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วเกิดมูลค่าเพิ่มจริงๆนะครับเราจะต้องพยายามใช้ เทคโนโลยีหรือว่ากลไกทางวิทยาศาสตร์เข้ามา
กระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ย ทำให้เกิด หลักฐาน นะครับ นะ เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่จะยืนยันว่าสิ่งนี้มันได้ประโยชน์จริงไม่จริงวิทยาศาสตร์เนี่ยนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมในรูปแบบต่างๆเพื่อจะเอาไปใช้พัฒนา นะ และตอนนี้ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องเป็นหัวใจสำคัญ
หากประเทศไทยสามารถที่จะผลักดัน การสร้างผลิตภัณฑ์ยา ที่มาจากพืชที่มีฤทธิ์เป็นยาของประเทศได้เนี่ย ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลครับซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนที่อยู่ในวงจรของเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นหากเราใช้วิทยาศาสตร์มาในการผลักดันกระบวนการเหล่านี้ ก็จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับในระดับโลกเกิดความเปลี่ยนแปลงในวงกว้างทั้งในด้านของเศรษฐกิจและสังคมของประเทศของเราได้ครับ
พวกเราก็มียาซึ่งได้ผลดีผลิตในประเทศมากขึ้นไม่ต้องพึ่งพา ยาซึ่งมีราคาแพงจากภายนอก เกษตรกรก็สามารถจะมีรายได้แทนที่จะปลูกพืชซึ่งมันเป็น cash crop คือปลูกแล้วทำลายดินเกิดการเผาป่าแล้วรายได้ก็น้อยมากก็จะได้พืชซึ่งมันมีมูลค่าสูงทำให้สามารถอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็จะทำให้ผมมองว่ามันเกิดผลกระทบเนี่ยในวงกว้างในด้านดีนะครับไม่ใช่ว่าแค่มียาหรือมีเงินอย่างเดียวมันลดผลกระทบทางด้านนิเวศวิทยา คนอื่นก็อยู่อย่างมีความสุขขึ้นผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
วิทยาศาสตร์เนี่ยนะ เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเป็นแบ็กโบน สำคัญ ในโลกนี้ ในกับทุกๆคนนะที่จะพลิกโฉมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน
เห็นแล้วภูมิใจนะครับ เพราะทรัพยากรธรรมชาติของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยไทยก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน ฉะนั้นเราจะผลักดันให้พืชที่มีสรรพคุณทางยาให้ไประดับโลกให้ได้ นั่นคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ถือเป็นหัวใจสำคัญครับ คุณผู้ชม ผมเชื่อเหลือเกินว่าความพยายามในการทดลองจนกว่าจะได้ผลที่ดีที่สุด จะช่วยให้เราได้ยาที่มีประสิทธิภาพ แพทย์สามารถจ่ายให้คนไข้ได้อย่างมั่นใจ รวมถึงคนไข้เองก็บริโภคได้อย่างไร้กังวล และนี่แหละครับกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเศรษฐกิจประเทศไทย ในอนาคตเราอาจจะกลายเป็นประเทศที่ถูกพูดถึงในฐานะประเทศที่มีพืชที่มีสรรพคุณทางยาที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ